มามามาไอ้ตั้นเข้ามา เกม
แบบ
หาของนะ
นี้สนุก
อะไร
ผู้หญิง
ด้วยกูว่ามึงชอบแน่นอน
แบบรถไฟเนี่ยนะ
เออ
เล่นไงวะ
ง่ายๆเลยเดี๋ยวกูสอนให้
กูจอยพวกไอ้ดอนไม่ได้เนี่ย
นี่ไงมาแล้ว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 นี่ไงไอ้ตั้นมาแล้วไอ้ตั้นมาแล้ว ครบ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  ไปเว้ยไปเว้ย อันนี้3คน นี่ไอ้เฮียไม่ได้อดอะดีอดอะดีไว้ไว้ไว้
ครบปะ
ไม่ได้เล่นไอ้ดีหัวเบคอน
หัวเบคอน ไม่ใช่หัวนี่หัวเบคอน
ไอ้นิวมันเปลี่ยนทรงผมแล้วดิ ล้อมันไม่ได้ละ มาแล้ว เชี่ย
ทำไมมุมมองคนที่หนึ่งวะ
มีอาวุธมีพลั่วอยู่ในมือใช่ป่ะ
อ่า
เออพวกไอ้ตั้นมึงเห็นกระเป๋าป่ะกระเป๋ามันเขียนว่า0/10อ่ะ
เออ
มันสามารถเอาไปเก็บของได้เว้ยกด F แต่ว่าตอนนี้ไม่มีของ ตอนเนี้ยเอาเงินที่มีอยู่ในตัวเนี่ย20
เอ
ดอลลาร์ไปซื้อถ่านก่อน
ซื้อถ่านตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้เรือตามมากูมา นี่นี่นี่ ไอนิวมึงมีเงินเยอะสุดอะมึงไปซื้อปืนมา
ซื้อกดเลยซื้อกด
กด E
ที่
E ค้าง อย่ามึงกดเอาเมาส์คลิกซ้ายค้างอ่ะมันจะถือว่ามันจะถือเว้ย
แล้วไงต่อ
เอามาลากใส่เข้าอันเนี้ย
มันติดประตูอะโอเคได้
กด F ก็ได้ถ้ามึงถือกระเป๋าอยู่ใช่ป่ะมึงกด F อ่ะก็ กด F ใส่ถ่านมึงอ่ะ ไอ้นิวมึงอย่าไปขโมยไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วมึงก็เอาไปใส่ในเชื้อเพลิงไอ้นี่รถไฟ
เงินหมดละ
ใช่หมดละมันจะมีคนหนึ่งที่มีปืนอยู่ในตอนต้นเกมอ่ะต้องให้คนมีปืน
พวกเอาไว้ทำอะไรวะพวกเอาไว้ทำอะไร
เอาไปฟาดศัตรู ฟาดซอมบี้
ฟาดฟาดฟาดมึงอะ
ฟาดมึงไงไอ้เหี้ยไอ้หัวโล้น เฮ้ยเฮ้ยเจอบ้านเจอบ้าน ลงจอดจอดจอด นี่ได้เวลาฟัดศัตรูแล้ว นี่ไง ฟาดฟาดทะลุ <laughs> แล้วขโมยกอบโกยกอบโกยเว้ย เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูกำลังจะเก็บอยู่
ออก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 ให้หมด
เอากระเป๋ากด F เก็บก็ได้นะมันเก็บได้ทุกอย่างอะ <coughs> อันนี้เป็นเชื้อเพลิงดิไอเนี่ย เอามาติดดีกว่า จะป้องกัน เอาใจกันเก็บไว้จะเอาไปขาย มันเขียนว่าขยะไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยแปลว่าขายได้ไม่ค่อยดีเออมันมีมืดอยู่
ไม่ขึ้น
มืดแล้วซอมบี้มันจะดุขึ้นแบบซอมบี้มันจะกูเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
คืออาวุธมันอัปเกรดไปเรื่อยๆป่ะอาวุธที่เรามี
อัปเกรดไม่ได้แต่ว่าจะสามารถหาเงินได้หาเงินแล้วก็ไปซื้อปืนเหมือนไอ้นิวอะปืนน่ะดีสุดละ
ปืนมีกระบอกเดียวอ่ะแบบชนิดเดียว
มีหลายกระบอกเลยมีหลายกระบอก ไอ้ม้าพวกนี้ฆ่าได้นะเว้ยฆ่าแล้วไปทำเป็นเชื้อเพลิงไอ้เหี้ยก็ถ้ามึงเห็นเชื้อเพลิงตรงรถไฟปะตรงเนี้ย ถ้ามันหมดอะ เราก็ขับต่อไปไม่ได้ละ ถือว่าเราจบ
อ๋อเอาเราเติมยังไงอะถ้ามันหมด
สามารถเอาศพซอมบี้มาเป็นเชื้อเพลิงได้ ศพตัวอะไรก็ตามก็เป็นเชื้อเพลิงได้เฮ้ยเชี่ยเจอแก๊งคาวบอยเฮ้ย มึงเห็นด้านขวาปะ
อืมมันยิงเราวะ
ยิงได้แต่เหมือนมันไม่ตามว่ะ มันยิงเรานะเว้ยถ้ามันตามมา ตรงยาวเลยพี่ตรงยาวเลย
โอ้ยเชื้อเพลิงใกล้จะหมด
ไอ้นิวเงียบเลยว่ะ
กูขับอยู่อีก
<laughs> จริงจังเกมมิ่งเหรอ
อันนี้คือเอามาทำเป็นอันนี้ทำเอาทำเป็นแล้วประตูเหรอ
ไม่ที่ป้องกันเฉยๆแบบว่ากันไอ้พวกซอมบี้มันกูขึ้นมา
อ๋อเราสามารถทำนี้ได้เหรอ
เออ ใช่เอามาติดไว้เว้ยมึงถือมึงกดคลิกซ้ายค้างเฮ้ย
คือมึงสามารถติดรอบรถไฟได้เลยใช่ไหม
ติดได้ติดได้มึงกดคลิก สิ่งของมึงเห็นซอมบี้ปะ
อุ้ยอยู่ด้าน เต็มเลย
ยี่โคตรเยอะอะมันกูขึ้นมาได้นะเว้ย
ให้มันตามมาเลย
เออมันตามอยู่ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไปเลยตรงยาว เชื้อเพลิงจะพอปะไอเนียวมึงมีปะ
พออยู่พออยู่
โอเคโอเค
คือมันติดด้านหลังได้ป่ะไอ้พวกป้ายอะ
ติดได้หมดเลย
รอบรอบรถไฟเลยวะ
เออเฮ้ย ถึงสถานีจอดแล้วว่ะเชี่ยเรายังไม่ได้ของอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะไอนิวมึงมีของอะไรวะเอาไปขายดิ
ใจกันไง
มันได้ราคาไม่เยอะนี่ซื้อเชื้อเพลิงพอเปล่าวะไอ้เหี้ยเฉยเราต้อง ทำไงดีอะ มืดแล้ว
มีย้ายซื้อแล้ว
แต่ว่าต้องมีเงินก่อนจังหวะแรกอะ
ไม่มีของมาซื้อเต็มเลย
เนี่ย ไอ้เหี้ยได้ทีละ5 ดอลไม่พอไอ้เหี้ย
บาท ได้แค่ 10 บาท
ไม่พอ
หมาหมาหมา
มีของมาซื้อ
เฮ้ยเชี่ยมา
ขอยืมตัวก่อน
<laughs> เดินติดบั๊กอยู่ไอ้เหี้ยเอาพวกไปฟาดมันดิ
ขอยืมตัวมึงก่อนนะ
เออกูขอเชื้อเพลิงเลยกูขอเชื้อเพลิงด่วนๆนี่ไง นี่ไง
มันบอกเซนโนขี่ได้
นี่ไง ขี่ได้แล้วไงกูจะเอาเชื้อเพลิงไอ้เหี้ย
ไฟฟ้าก็
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงขี่ศพบ่ เฮ้ยกูเจอไม้แล้วกูขอฟาดก่อนเลย นี่ไง นี่ไง ตาย ไอ้เชี่ยไอ้นิวมึงเล่นกระสบบ่ ฮะ ไอ้ตาลมึงเห็นมาป่ะ
กู
เกิดใหม่ได้ปะน่ะ
ไอ้เหี้ยกูตาย
มันเกิดใหม่ปะ
เหมือนจะไม่เกิดใหม่นะเกมเนี้ย ไอ้นี่ <laughs> อย่าเอากูไปเชื้อเพลิง
<laughs>
ตายแล้วกูตายเลยอ่ะกูดูพวกมึงเล่นนะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
กูได้คั่วด้วย
แล้วกูโดนฟ้าผ่าตายได้ไงวะโอ้โหโคตรโชคดีเลยมึงอย่าเอากูไปเชื้อเพลิงนะมึง
อาวุธมึงเลยเอ้ยอาวุธมึงขายได้เหรอ
เอากูเป็นคนสุดท้ายเอากูเป็นคนสุดท้ายเว้ยถ้ามึงจะเอากูเป็นเชื้อเพลิง
อาวุธขายได้ป่าวะอาวุธน่าจะได้ราคาอยู่
ขายได้เหรอ
ลองดู
เอ้ยไอ้เหี้ยกูลากศพได้ด้วยไอ้นิว
เฮ้ย
<laughs> กูตายแล้วแต่กูยังลากศพได้ <laughs> ไอ้ตั้นมึงโยนกูโอ้โห
ขายไม่ได้อ่ะ
กูไปไกลเลยที่
มันไปไหนอ่ะ
กูอยู่ตรงบ้านเนี่ยหน้าประตูมึงรับกูหน่อยดิ
โอเค โยนเล่นแล้วแม่งไปโคตรไกล
เอาศพขึ้นไปด้วยดิ
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงทำดีๆหน่อยดิ เฮ้ยเช้าแล้ว
เอารูปศพไหม
ไอ้เหี้ยมึงโยนเล่นหาพ่อเอากูขึ้นรถเอากูขึ้นรถเอากูขึ้นรถ ไม่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังดิสัตว์
ไอ้ดิวอย่าเพิ่ง
โอ้โห แล้วตัวกูดำปีเลยไอ้เหี้ย
ถูกไหม
ไอ้เหี้ยตัวโคตรไหม้อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาเออนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยกูเห็น
เอ๊ะ ใส่เยอะเพิ่มแม่ง กูต้องปล่อยมันด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตก
เอ้ยมึงเอาศพมันยึด
เอ้ยกูตก
มึงเอาศพมันยิง
เดี๋ยวชมวิวหน่อยชมวิวหน่อย
รถยิงกระดูดิ
จะวิวเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงเอาศพยิงกินรถดิ เอาศพติดรถดิ
อะไรนะ
กด Z กด
ฮะ
Z กด Z มันติดปะ อ้าว
ติดปะ
เหี้ยตัวกูไม่ติดเลย เออช่างแม่งเหอะปล่อยกูอยู่นี่แหละพวกมึงอะหาของอะไรเหี้ย เดี๋ยวกู
น้ำมันหมดดิ
อ้าวเฮ้ย น้ำมันหมดเหรอ
รถ
ไม่พ้นกูเหรอ ไอ้เหี้ย
ตัวแล้วเข้าไงวะ
อย่าเอากูไปเชื้อเพลิงได้โปรด อย่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดไอ้เหี้ยเชื้อเพลิงหมดว่ะ กูสินะ อ้าว ทำไมไม่ไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยได้แม่งจู่อยู่เนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่โดนเผาอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวมึงไม่ไหม้อ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยจบแล้วไอ้เหี้ยไม่มีเชื้อเพลิงเอาพวกมึงอะ ควาย มา
ไปกันเลย
ไปเลยไปเลย
ไอ้ต่อตัวต่อตัวต่อตัว
ไอ้เหี้ยกูเด้ง
ต่อตัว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 ต่อ
เป็นกูชั้นล่างเอง
เจ
เหี้ยแซนด์วิชคนโง่
อะไรอ่ะพูดว่าอะไรวะ
เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ว่า
ไม่ พวกมึงไม่ต้องเล่นหรอกไอ้
เฮ้ยเงิน20
ใช่คือตอนต้นเกมมันจะมีทองเว้ยแท่งทองมึงเห็นปะเห็นแท่งทองปะอันนั้นขายได้50 ดอลแล้วไปซื้อปืนได้ ใครไวก่อนได้ก่อนเว้ย เหี้ยกูก่อนกูก่อนกูก่อน เอาเหี้ยเงินกู <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนิว ไอ้เหี้ยนี่มือไวไอ้สัตว์ เหี้ย
ไอ้มือไว้พนันที่
เหี้ยสิงมือไวเหี้ย เอ้ยซื้อถ่านซื้อถ่านเว้ย
เฮ้ยมึงเอาถ่านไป
เออ เก็บก่อน เก็บ
เอาชิ้นนี้ไปด้วย
เออไอ้พวกเนี้ยมันทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะเว้ยแต่เอามาติดข้างหลังก็ได้ หมดแล้วอะ เติมถ่านเว้ยเติมถ่าน ไอ้นิวอยู่ไหนอะมาดิ กด Z กด Z มึงเอาเมาส์คลิกไปอะแล้วติด แล้วทำไม
ไหนวะ
กระดาษแม่งไปข้างหลังไว้เหี้ย
อุ้ยกูไม่ออกข้างบ้าน
เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยจอดจอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
เบรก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 กัน
รอไอ้ตั้นไอ้ตั้นโอเคตรงนี้มี
เนี่ยป้ายไฟ
ตรงนี้ขับ
บ้านสองหลังพอดีอ่ะสู้วะสู้วะเอาของเอาของไม่มีว่ะอันนี้ไม่มีไอ้เหี้ยกอบโกยดิ
สู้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 
วางไงวะมันแปะไงวะ
โอ้โหกูรวยแล้วกูรวยแล้วกูรวยแล้ว กด Z กด Z
กด ไปแล้วมันไม่ติดให้วะ
มึงต้องแบบเอาของแนบติดกับรถเลยอ่ะแล้วกด Z อ่ะเออนั่นแหละบ้านแม่งไฟไหม้ด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อได้แล้วได้แล้ว กูขับรถไฟไปรอด้านหน้า
ได้
เอ้ยบ้านซ้ายด้านซ้ายมีบ้านหลังนึงกูไปเอง
เออว่ะไอ้เหี้ยมันมีอีกหลังนึงอ่ะเออเก็บเป็นเชื้อเพลิงไอ้ที่พวกศพ
ไปกูไป
เสียดายว่ะที่แม่งเอาศพตัวคนอื่นมาทำเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้
ซอมบี้เน่า
ตายหมดเลยสู้กูไม่ไหว
<laughs> เออไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่กูขนศพดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีของอะไรบ้างวะกอบโกยกอบโกย เอ้ยเชื้อเพลิงเต็มเลยโอ้รอบนี้แบบโคตรรวยอ่ะ
กูได้มาเหมือนกันกูได้อันนี้มา
เออไอ้ถังนี่มันทำเป็นเชื้อเพลิงได้
เดี๋ยวกูเอาของออกให้มึงแล้วมึงรับเอาให้หมดเลยนะ
ได้ มึงเอาของมีค่าไปเดี๋ยวกูเอาขยะ
เอาไป เอาไป
อันนี้เชื้อเพลิง
เอาไปไป ไปเอาไป
พี่ตก
เอาไป
กูเก็บได้แค่10 อันนะเว้ยมันพอป่ะเนี่ยพอป่ะวะ
ไป
ไว้มึงจะโยนเล่นทำไมวะไอ้ตัด
แผ่นรูปทำอะไรได้วะ
ให้บ้านไฟไหม้
เจอบ้านด้านขวาว่ะเอาปะ
ก็เลยเลย จอดจอด
มา จอเลยจอเลย
อุ้ยตกมา
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้มันวิ่งไปหามึงก่อนเลยไอ้นิว
โอ้ยเหี้ย
กระสุนจำกัดปะวะน่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย จำกัดจำกัด ฟาดฟาดฟาด มึงเอาปืนยิงดิ ของกูเต็มแล้ว10/10ไอ้เหี้ยของแม่งล้นเลยว่ะตอนเนี้ยชิบหายแล้วเอ้ยต้องเอาของทิ้งไว้ข้างนอกป่ะ ข้างนอกหมายถึงแบบไอ้ตรง รถอะ
ใช่
แล้วกด Z เออมันจะได้แบบมีพื้นที่หน่อย
ไอ้พูดเลือดรีปะ
รีแต่ว่ามันจะรีช้าหน่อยนะ
เดี๋ยวเพิ่งออกนะมันกินของก่อน
ไม่ต้อ
เอาไป
งรีบบวก
ไปหมด
ไอพวกศพอะไอพวกศพเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไอ้มึงรอไอ้ตั้นก่อนรอไอ้ตั้นก่อน
โอ้ย คนขับเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ลืมแปะก่อนนี่กูแปะอย่างนี้เลย
<laughs> รีบรีบเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ที่มองอะไรไม่เห็นเลย
ระวังตอนกลางคืนด้วย มึงขับยาวเลยขับยาวเลยเนี่ยไม่ต้องจอดนะขับยาวไปเลย
หอนทำไมวะ
ได้ยินเสียงหมาป่าปะถ้าพระจันทร์มันเป็นสีแดงอะไอ้เหี้ยมันเป็นแวมไพร์มันจะโผล่มาเว้ย
กูจีมึงไอ้ปูดอน
กูอยู่ข้างในอะไรอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน เย้ย <laughs> ตอนกูเล่นคนเดียวโคตรหลอนอะเพลงเร้าใจเหี้ยซอมบี้มา
เออ ตัวแดงๆแต่กันตัวน่ะตัวแดงๆอ่ะ
ข้างหลัง เออใช่ใช่ใช่ ซอมบี้
มองไม่เห็นเลย เฮ้ยกูออกมาอยู่นอกรถไฟเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ย
มันมืดเลย เอ้ยเอ้ย
จอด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 กันเฮ้ยจอดก่อนจอดก่อนไปดู
จอดได้ไหมตรงเนี้ย
ได้ไม่มีอะไร ไอ้ที่นิวมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจอดเลยจอดเลย
เยยูเนี่ย
ไอเดียว
ไอ้ที่กูบักออกมาข้างนอกเฉยเลย
มันบักมันบัก
ไปไปไป
ข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวเป็นเสียงมันเร้าใจว่าเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยแม่งเอ้ยใครดันกูเนี่ยไอ้ที่มึงดันกู
ไม่ มันไอ้นี่รถ แม่งขับแล้วแม่งไอ้นี่เว้ยมันเด้งไอ้เหี้ยไปคุยอะไรไม่รู้ เอาเฮ้ยแล้วกูมานั่งอะไรตรงนี้
กดกระโดดมึงเด้งนะ
เอ้ยกูไม่กูนั่งตรงนี้แหละ
แล้ว
<laughs> ไอ้ยี่เก้าอี้มึงนั่งได้
ใกล้
เฮ้ย
ด้วยไอ้สัส
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีกตัวก็มีอีกตัวก็มี
ใกล้ถึงแล้ว
เชียถึงแล้ววะ
เช้าพอดีเลย
โอ้โหเช้าพอดีเลย เดี๋ยวเราเอาของไปขายด้วย
โอ้มา เต็มเลยกูขอห้ามานะ
เอาเงินไปซื้อปืนเว้ย
กูสร้างให้กูสร้างที่ให้ ไอ้เหี้ยโดนแม่งเอาแต่ของมาเกิดให้กูได้ดิ
โอ้เหี้ยกูต้องเอาปืนก่อน <laughs> เฮ้ย
กูไม่มีอะไรให้ขายแล้วอ่ะ
กูก็ไม่มีเหี้ยมันได้แค่5 ดอลน่ะเงินโคตรน้อย ไอ้นิวอะรวยสุดแล้วมั้งอะ
แล้วมึงเอา
นิวรวยเปล่า
0 บาทรวยตรงไหนวะไอ้สัตว์
ของกันไปหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเหลือแค่10 ดอลเนี่ยตอนเนี้ย
เหี้ยมาวิ่งหนี
กู
ไม่มี
กูโอ้กูไม่ฆ่าแม่งแล้ว
ต้องการม้า
นี่ไงศพ
เดี๋ยวกูก็ออกนะ
กูได้มา2ตัวเชื้อเพลิงอ่ะมีคุณค่าแปลว่าเอาไปขายแล้วได้ราคา
ไปละ
ไปยัง
ขายกันขายตรงไหนอ่ะ
เอากูนั่งเก้าอี้นี่หว่าหรือว่านั่งตรงไหนวะ
เออไอตรงนั้นแหละมึงเอาไปขายอ่ะ มันได้แค่5 ดอลในรูปเพี้ยนั่นอ่ะ เดี๋ยวแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มี ไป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 เราไปหาของก่อนที่มันจะมืดก่อน เฮ้ย เจอ ไปเว้ยไปเว้ย หรือโอ้โหแขนใครกันเนี่ย โดนกูฟาดโดนกูฟาดโดนกูฟาด ตาย
เอ๊ะ
อะไรอะอะไรอะเฮ้ย ติดบั๊กเฮ้ยมีถ่านมีถ่าน มีถ่านมีถ่านเก็บเลยเก็บเลย
เอ๊ะข้างล่างมีอะไรอ่ะ
เอ้ยตัวอะไรวะ
เออเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อหมาหมาหมา มีหมาอยู่ข้างนอก
หมาอะไรวะ
มันคือหมาป่า เออมึงลองออกไปดูดิเฮียแม่งไล่งับมึงอะ ใช่ป่ะหมาป่า ไอ้เฮียแม่งเก็บหมดเลยสัส ค่ะที่มันต้องเขียนว่ามีคุณค่ามีค่านั่นอะเอาไปขายได้
ผ่าน
ไอ้พวกนี้มันเชื้อเพลิงหมดเลยเป็นศพอะ
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกกูเอาติดรถแป๊บนึง กันตก เอ้ยเจอกูกันตก
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ยเชี่ยเชื้อเพลิงเกือบเต็มอะตอนเนี้ย เชื้อเพลิงเกือบเต็มอะไปต่อเลยไปต่อเลยเออมึงอย่าไปเดินล่อซอมบี้ก็พอ
มึงว่าของในบ้านซอมบี้มันจะมีอะไรปะ
มันน่าจะของเยอะตรงนั้นมีหมู่บ้านนะเฮ้ยเชี่ยมีถ่านมีถ่าน
ไปปะ ลองดูไหม ไอ้แหมสีทองทองไว้เลยนะ
เก็บเก็บเก็บ โอ้โห
สีทองทองนี่
มันเก็บอะไรไปมันเก็บอะไรไปวะ
กูไม่เห็นนะมึงให้มันดูดิมึงทิ้งให้มันทิ้งดิสีทองทองอ่ะ
ไอ้เหี้ย50 ดอลเปล่าวะ
มือไวจัด
แท่งทองเปล่าไอ้เหี้ยมือไวเหรอ
สีทองทองไว้นะเอ้ยมึงจะแวะปะเนี่ยไอ้ด้านหน้า มึงว่าเราจะแวะดีไหมหมู่บ้านนั่นอ่ะ
อันนี้อะไรขยะ การน้ำชา แวะได้เหรอซอมบี้เยอะนะไม่งั้นเราตายเลยนะอันเนี้ย
ตีบนรถตีบนรถ
ไม่ไหวไม่ไหวเว้ยมันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้
เฮ้ยกูอยากแวะว่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
จะมืดแล้วปะ มันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้ว เชี่ย อันนี้แหละที่กูบอกเพราะมึงเห็นพระจันทร์ปะสีแดง
เป็นพายอ่ะ
ไอ้นิวมึงจอดกูก่อนกูขอกระโดดก่อนขอกระโดดลงไปก่อนไอ้เหี้ย เออ
ไป
ไปเลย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 อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เป็นพายเหรอ
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวแม่งบั๊กอีกไอ้เหี้ย
เออแวมไพร์วะเดี๋ยวแวมไพร์มันจะโผล่มาเว้ย
เราหนียาวเข้า checkpoint เลย
มันจะโผล่มาตรงไหน
กูจำได้ว่ามันโผล่มาข้างหน้ารถเลยเหี้ย
กูถือปืนรอละ
แล้วกูก็ฟาดแม่งล้มอ่ะไอ้เหี้ยแม่งปลิวไปเลย
กูถือปืนรอละ
เออรอเลยเตรียมเลย
กูลั่นไกล6 นัดเลย
เอ้ยเราหาอะไรวันหลังเราถ้าเราได้ของเพิ่มเรามาหาแปะตรงริมริมนี้เดี๋ยว
น่าจะตกได้นะไอ้ ร่องเนี้ย เออเราเอาของ
เอยภูมึงระวังฟ้าผ่า
แบบแปะ เออไอ้เหี้ยรอบที่แล้วมันโคตรเหี้ยเลยอ่ะเฮ้ย checkpoint มีของอะไรอะเอาไปขายเลย เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ๋อ
แวมไพร์ปะ เมื่อกี้เสียงแวมไพร์ที่ตอนนั้นกูตีแม่งตายอะไอ้
อุ้ยใครตาย
นี่ไงนี่ไงมึงเห็นปะเหี้ย
ใครตายวะ
<laughs> นี่ไงมีคุณค่าด้วยกูเอาไปขายเลยเฮ้ย ไอ้นี่มันขายได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ15 ดอลไอ้เชี่ยแวมไพร์ขายได้15 ดอล เนี่ยมันตายแล้วมันตายแล้วไอ้เหี้ยกูเก็บเลย มึงเอาศพไปขายดิ <laughs> มึงจะไปโยนเล่นทำควยอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยเสียงอะไรวะ
เออกูได้อีกศพ <laughs> ไอ้เหี้ยวิธีปั๊มเงิน
15 ดอลลาร์เนี่ย
วิธีรวยทางลัดเออได้ตั้งเยอะเลยนะเว้ย
กูซื้อกระสุนเพิ่มละ
กูได้มา55
ซื้อที่ไหนวะ
อะไร
ดอล
กระสุนอะ
ซื้ออะไรได้บ้างวะ
เดี๋ยวกูแปะป้ายก่อนแปะให้มันดี
เฮ้ยพอดีกูซื้อปืนก่อน มีปืนมีเชื้อเพลิงครบ ไปเลยไปเลยไปเลย
พลังงานเต็มแล้วนะ
เออโคตรโคตรเหลือเฟือเพราะว่าเชื้อเพลิงข้างหลังเต็มเลยมึงเห็นปะ
โอ้ย กูลองเล่นกัน เฮ้ยดีนะมีกันดู มันกันได้ปะวะเนี่ยคนนึง
เหี้ย อันนี้มันกันเหรอเหี้ยเดี๋ยวก็ปลิวออก
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นซอมบี้อะไม่มีอะ อุ้ยเชี่ย โอ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมือไวไอ้สัตว์
เอ้ยมึงแบ่งเงินกูบ้างด
เฮ้ยกูได้
ิ
แท่งเงินมาเนี่ย
กูได้มาอะไรเนี่ยกูได้อันเนี้ยมา
อะไรอะไรนิวไอ้นิว
เฮ้ยมึงเอาของมาแบ่งกูขายบ้างดิมึงมีอะไร
เดี๋ยวกูให้แท่งเงิน นี่นี่เอาไปเอาไป
กูใช้เงินกี่บาท
อันนี้มัน ไม่รู้อ่ะแต่ได้เยอะอยู่
พี่ทานอยู่ทานอยู่
อยากได้ปืนบ้างอ่ะพวกมึงมีปืนกันแล้ว
มึงเอาเงินไปซื้อปืนไว้มึงเก็บสัก50 ดอลอะ ซื้อปืน เก็บดีๆนะเว้ยแท่งเงินอะ
ไอ้เก้าอี้ก็ไม่เชื่อมกูจะนั่งไหนอ่ะมันเละ
จอดไหม ตรงนั้นมีคาวบอยอ่ะเดี๋ยวกูไปฟัดกับคาวบอยก่อน
อุ๊ย
นี่ไง บริจาคศพเชื้อเพลิงอะไรวะ ม้าขี่ได้
แป๊บ
เดี๋ยวเพิ่งบอกนะ
พี่มาให้เมื่อไหร่วะ
เชี่ยมีม้า <laughs> ม้าเดินได้เหี้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เก็บไว้เป็นเพื่อน เอา
เอาเฮ้ยอะไรเต็มตัวเลยเนี่ยเอา
<laughs> ม้าแม่งตายอ่ะ
เกมบั๊กอ่ะ
เออเหี้ยเกมแม่ง ออปติไมซ์ได้ดีมาก
ข้างหน้ามีหมู่บ้านอ่ะ
เอ้ยกูตกกูตกกูตก
เอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ที่มันเด้งออกรถแม่ง
ไม่เห็นละ
เออมืดละ โอเค เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อ หมามีก้ามไอ้เหี้ยหมานักกล้าม เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมึงทิ้งกูไว้ตรงนี้เดี๋ยวกูลงเอง
เดี๋ยวเอา ได้เหรอมึงฟัดคนเดียวไหวเหรอวะ มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้กูแค่พั่วกูเอามันอยู่
ไม่ไหวอะไรเหี้ย <laughs> ไปซื้อของไปซื้อของก็เอาไอ้เหี้ยนี่ไปเอาไปขัง ไอ้เหี้ยได้ตั้ง35ว้าว
ไอ้นิวได้เท่าไหร่อ่ะนั่นอ่ะ
25ได้ 25
มา สมม้าได้ปะ ไม่ได้วะไอ้เหี้ยเป็นเชื้อเพลิงไอ้เหี้ยแม่งดูแพงจัง
มึ
45 บาทอะ
วะ
งหมาป่านักกล้ามเหรอวะ
โอ้โห ได้ตั้ง4-5 ดอล เอ้ยหมานักกล้าม เอ้ยมันขายได้ปะ หมานักกล้ามอ่ะ
กูขอ
ขายได้ปะ มีคุณค่าเหี้ยมันขายได้เอาไปขายดูดิ มึงมี50 ดอลอ่ะไปซื้อปืนดิ
ปืนตรงไหนมันแถมกระสุนวะ
ซื้อปืน ไม่อะต้องซื้อกระสุนแยก กระสุน15 ดอล
เอา
นี่ gunsmith
มึงดูเงินไอ้นิวดิ
ตรงนี้เลย เฮีย120 ดอลนะเฮีย
มึงแบ่งคนอื่นด้วยดิ
มึงมาซื้อตั้งป้อมปืนได้เนี่ยไอเนี่ยไอเฮียมึงดูดิ ไอเฮีย
ซื้อป้อมปืนได้อะ
ไม่ยังซื้อไม่ได้ต้อง125กูว่าพวกกูพร้อมที่จะสู้กับหมู่บ้านแล้วมั้ง มีปืนทุกคนอะ ไหวเปล่าวะ
เติมเชื้อเพลิงดิ
ไอเชี่ยนิวไม่ยังแบบ ไอ้เหี้ยขายไม่หยุดอะไอ้สัส
เดี๋ยวกูซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่า
สุลต่านไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูซื้อกระสุนเพิ่มแป๊บนึง
สุลต่านจัดไอ้เหี้ยแม่งรวยจัดอะ ขยะกูเต็มไอ้เหี้ยข้างหลังอะ โอ้ยขาเอาไปไอ้นี่ให้หมดเลย
นี่กระสุนกูมี66
สู้ปะสู้กับไอ้พวกหมู่บ้านไฟไหม้ปะที่แบบใหญ่ๆเลย ปืนมันแรงเว้ยยิงแบบ2 นัดซอมบี้ร่วงเลย
3 นัดได้มั้ง
2-3 นัดอะเออเอาพวกตีทีนึงก็รอดละ นี่ไอ้เหี้ยโอ้โหดีชีต
เอาดิมาดิมาดิ
ขับยาวๆไปก่อนขับยาวๆไปก่อน โอเคจอดเลยจอดเลย ยิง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  ไอ้เหี้ยพวกมึง
อุ้ยมา
ไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกไอ้ควายเอ้ย
กูดิกูดิกูดิ
ลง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  ไอ้นิวอย่าเพิ่งขับไอ้นิวอย่าเพิ่งขับ
กูดิเหี้ย
ยิงหัวมัน 2 นัดตาย
กูจะตาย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 กูไม่เป็น
ตาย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  เอาไอ้เหี้ยซอมบี้แม่ง
กูกระสุนหมดว่ะ
วิ่งไปนู่นเลยคืออะไรวะเนี่ย กระสุนหมดเหรอ
อืมใกล้ละเหลืออีก 5 นัด
เชยเราต้องรีบค้นนะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วกูเหลือ5 นัด ไอ้นิวมึงอย่าเพิ่ง
กูไปค้นของคนละ
กูเหลือ 5 นัด
เชยมึงทิ้งของก่อนก็ได้ซอมบี้อ่ะไม่ต้องใช้เว้ยเราต้องรื้อของก่อน
กู
เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
รู้
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกตัวแรกๆตัวแยกๆอ่ะเราตีด้วยพวกเอา เฮ้ยเชี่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 ยวิ่งไวด้วย เก็บไปก่อนเอ้าเชี่ยม้า ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ย <laughs> เจอพวกกูใช้บั๊กดิ ชิบหาย นี่ลากโหมคม
เฮ้ยมันเรามันต้องโกงเชื้อเพลิงหมดละ
เชื้อเพลิงโคตรเยอะ แต่ของดีหรือเปล่าวะเหี้ยข้างในอ่ะ
<laughs>
รู้สึกว่าของไม่ค่อยดี
เทพีเสรีภาพอีกแล้ว
นั่นมีของดีปะ มืดแล้ว
มีอยู่เทพีเสรีภาพ
เชี่ยจะมืดโอ้ เฮ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮียกูจะตาย
รีบกลับบ้านเลย
ไอ้เหี้ยกูเจอป้อมปืน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเจอนาฬิกาเงินอุ้ย
เฮ้ย
เทพี
แป๊บนึง
กูออกไม่ได้
เสรีภาพกู
ไอ้เหี้ยมึงไปอยู่บนรถไฟก่อนไป
กูออกไม่ได้กูติดอะไรไม่รู้ไอ้นิ
กูเจอของดี
มึงติดหน้าต่างเลยฮะ
วมึงเห็นปะกูมองไม่เห็นนะ
มึงติดหน้าต่างเดินออกมา
กูอยู่ตรงไหนอ๋อไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นโคตรมืดเลยไอ้เหี้ยมึงเห็นเลือดกูปะ
ไปเร็วเดินกลับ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 
กูจะตายแล้ว
เห็น ไอ้นี่อะไรห้องนี้คืออะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเลือดกู
ไอ้นิวมันมี เอ้าเฮ้ยตัวข้างหลังมึงอะอ้าไอ้เหี้ยกูแตก ไอ้สัตว์เอ้
กูตายเหมือนกันอุ้ย
ยกูไม่รอดโอ
มาหากูเลย้
อุ้ย
อยู่ไว้4 5 โอ้
อันนี้กูกระสุนหมด
โอ้ไอ้เหี้ยกูกระโดดได้ด้วย
กูตาย
กูกระโดด ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายไอ้นิวตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าทิ้งกูไอ้เต้น
เฮ้ยเราไม่ทิ้งภูดล ลงแบลศพเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูมึงดูเลือดกูดิเลือดมึงก็เหมือนกัน
มึงเห็นซอมบี้ไหมเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว
ไอ้นิวกูไม่มีปืนกูไม่มีกระสุน
แม่งช่างแม่งครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมัน
กูกำลังโดดไปหาอยู่
แต่ซอมบี้มาวะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นศพเด้งดึงอะ
มึงเอาศพตัวเองมาเร็ว
ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ นิวขับนิว
ซอมบี้ขึ้นมาเต็มเลยไอ้นิว
นิวขับนิวนิวขับนิว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟูรีบตามมานะ
เย้ยเหี้ยกูดูไอ้นิวถ่ายทอดสดก็ได้วะไอ้เหี้ย
นี่ไงมึง เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วมา
มึงเห็นศพกูว่าไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างหลังสุด
เอาเอา
มึงอยู่ไกลมากเลยภูดล
เออ มึงรีบตามกูมาให้ครบ
มึงรีบเร็วมาเร็วทุกคนแบกศพกูไป
กูกำลังเด้งไปหาอยู่
เฮียศพไม่ตายยังได้
มึงเห็นกูเด้งอยู่วะ
ก็ได้นาฬิกา
ไอ้สัตว์โคตร
เอ้ยไอ้นิ
เงินมาด้วย
น่าเกลียดเลยศพเด้งไปเด้งมา
วรับกูหน่อย
โคตรน่าเกลียดเลยศพเด้งไปเด้งมาไอ้
ไอ้เหี้ยศพแม่งเด้งได้เฉยเลยไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูต้องตายก่อนวะไอ้เหี้ย
ดูดูดูดิดูดิ ดูศพเลย
กูเด้งมาหามึง
ไอ้ซอมบี้ศพบนรถโคตรเยอะซอมบี้อยู่บนรถโคตรเยอะ
เอ้ยไอ้เหี้ย เออรับกูไปชมหน่อยดิไอ้เหี้ยกูอยากเห็นความพินาศของพวกมึง
แล้วกูไม่ได้เก็บนาฬิกาเงินมาอันนึงว่ะไอ้นิว
เอ้ยหน้ากูถลอกหมดแล้วไอ้นิว
นาฬิกาเงินน่ะไอ้นิว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่เป็นไร
หมู่บ้านนั้นมันกูนะเว้ยแต่ว่ามัน
เออ
ไอ้โดนล่วงก่อน
ของดีจัดเลยแต่ซอมบี้แม่งแบบอย่างเหี้ย
เออ
คือแม่งกลางคืนก่อนไอ้เหี้ย
กูได้ KPC 500 2อัน
กลางคืนก่อนแล้วแม่งแบบเก็บของไม่ทันไอ้เหี้ย
กูได้ไม้เขียนด้วย กูได้ไม้เขียนด้วย
ใช่หรอไม้กางเขนเอาไปกันไอ้นี่ว่าแวมไพร์อะตอนแบบกลางคืนเลย
เออ มั้ง
เออกูเดาว่าใช่ เอามาติดไว้
มึงมาดูศพบนรถมึงดูศพซอมบี้บนรถ
เชยทำไมกูอดเล่นอีกแล้ววะ มันต้องมาดูพวกมึงเล่นเนี่ย
มันต้องเซียนกว่านี้ไหม
ไอ้เหี้ยกูโดนซอมบี้ตุ๋ยตูดนี่ ตีทีเดียวตายอ่ะโอ้โห ไอ้นิวโยนกูขึ้นไปดิกูจะดู
อันนี้มีเพิ่งออกนะคุณ
ไอ้เหี้ย
โยนขึ้นไงสัตว์
โยนขึ้นไปดิ <laughs> แต่เพื่ออะไรไอ้เหี้ยแม่งจะมืดแล้วไอ้สัตว์ เล่นดีๆดิเหี้ยเอาขึ้นไป ไอ้เหี้ย
กูสามแต้ม ไอ้ที่ไม่ลง ฮึบ ไอ้สัตว์ไม่ลง
กูว่ามึงไม่ได้ไปไหนหรอกทรงนี้
เออ
โอ้โหแล้วกูอยู่กับกองซอมบี้เน่าๆ <laughs>